สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการรัสเซีย พรีเมียร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอูราลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโลโคโมทีฟ มอสโกคู่นี้แข่งขันกันในเวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหกเกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างอูราลนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอสองและแพ้สี่เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านโลโคโมทีฟ มอสโกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูราลผลคือโลโคโมทีฟ มอสโกเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างอูราลกับทางด้านทีมเยือนอย่างโลโคโมทีฟ มอสโกนะครับทางเจ้าบ้านอูราลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอูราลนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอสองและแพ้สี่เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอูราลนะครับพวกเขาบุกมาเยือนทางด้านรูบิน คาซานผลคืออูราลบุกไปแพ้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างอูราลนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างโลโคโมทีฟ มอสโกนะครับพวกเขาชนะสามเสมอสามและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างโลโคโมทีฟ มอสโกนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซยผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกเกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างโลโคโมทีฟ มอสโกนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหกเกมซึ่งหกเกมนั้นทางด้านทีมเยือนอย่างโลโคโมทีฟ มอสโกทำได้ดีกว่าวันนี้จากการที่โลโคโมทีฟ มอสโกต้องบุกมาเยือนทางด้านอูราลผมยังมั่นใจในทีมเยือนอย่างโลโคโมทีฟ มอสโกครับผมผมขอฟันธงว่าโลโคโมทีฟ มอสโกสามารถบุกมาชนะทางอูราลได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการรัสเซีย พรีเมียร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างรูบิน คาซานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซนิต เซนต์ ปีเตอร์สเบิร์กคู่นี้แข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหกเกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างรูบิน คาซานนะครับพวกเขาชนะสามเสมอศูนย์และแพ้สามเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านรูบิน คาซานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซนิต เซนต์ ปีเตอร์สเบิร์กผลคือรูบิน คาซานเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างรูบิน คาซานกับทางด้านทีมเยือนอย่างเซนิต เซนต์ ปีเตอร์สเบิร์กนะครับทางเจ้าบ้านรูบิน คาซานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างรูบิน คาซานนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้สามเกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างรูบิน คาซานนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูรานผลคือรูบิน คาซานเปิดบ้านชนะทางอูรานไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างรูบิน คาซานนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเซนิต เซนต์ ปีเตอร์สเบิร์กนะครับพวกเขาชนะสามเสมอสองและแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเซนิต เซนต์ ปีเตอร์สเบิร์กนะครับพวกเขาบุกมาเยือนทางด้านเชลซีผลคือเซนิต เซนต์ ปีเตอร์สเบิร์กบุกไปแพ้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเซนิต เซนต์ ปีเตอร์สเบิร์กนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหกเกมซึ่งหกเกมนั้นผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในบ้านใครบ้านมันวันนี้จากการที่รูบิน คาซานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซนิต เซนต์ ปีเตอร์สเบิร์กผมมั่นใจว่าทางเจ้าบ้านอย่างรูบิน คาซานสามารถเปิดบ้านชนะทางเซนิต เซนต์ ปีเตอร์สเบิร์กได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการรัสเซีย พรีเมียร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง ซี เอส เค เอ มอสโก เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตัก มอสโก คู่นี้แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาหกเกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่าง ซี เอส เค เอ มอสโก นะครับพวกเขาชนะสองเสมอศูนย์และแพ้สี่เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านสปาร์ตัก มอสโก เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ซี เอส เค เอ มอสโก ผลคือสปาร์ตัก มอสโก เปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่าง ซี เอส เค เอ มอสโก กับทางด้านทีมเยือนอย่างสปาร์ตัก มอสโก นะครับทางเจ้าบ้าน ซี เอส เค เอ มอสโก มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ซี เอส เค เอ มอสโก นะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ซี เอส เค เอ มอสโก นะครับ พวกเขาบุกไปเยือนทางด้านอาร์เซนอลตูล่า ผลคือเสมอกันไป สอง ประตูต่อสอง ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ซี เอส เค เอ มอสโก นะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสปาร์ตัก มอสโกนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสปาร์ตัก มอสโกนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเกียวอร์ซอ ผลคือสปาร์ตัก มอสโกเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างสปาร์ตัก มอสโกนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับ จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา หก เกม ซึ่ง หก เกมนั้นทางทีมเยือนอย่างสปาร์ตัก มอสโกนั้นดูดีกว่าอยู่เล็กน้อย วันนี้จากการที่สปาร์ตัก มอสโกต้องบุกมาเยือนทางด้าน ซี เอส เค เอ มอสโก ผมขอฟันธงว่าสปาร์ตัก มอสโกสามารถบุกมาชนะทาง ซี เอส เค เอ มอสโกได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ เอ็ม วี พี คิก ดอท คอม จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง เอ็ม วี พี คิก ดอท คอม การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอล แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ